นี่จุดแรกที่เราจะมาใช่ไหมครับ นี่จุดแรกนะครับ พี่เป้สวัสดีครับ สู้ๆนะพี่
ครับผม
ดูแลตัวเองด้วยนะครับลุงนะครับ
ครับผมครับผม
คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาทางความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ ซึ่งทำให้เขารับไม่ได้ในหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวเขา เลยทำให้เขาตัดสินใจออกมาข้างนอก
คนเร่ร่อนเนี่ยเป็นปลายปัญหาของทุกปัญหาในสังคม แต่แล้วแต่ว่าเคสนั้นสาเหตุมันมาจากอะไร มูลนิธิอิสรชนนะคะ เราทำงานกับคนที่อยู่ในที่สาธารณะ คนเหล่านี้จะตกหล่นและไม่เข้าถึงกระบวนการช่วยเหลือต่างๆ ตั้งแต่โควิดระบาดระลอกแรก เราก็ถึงใช้การเยียวยาอะไรที่เข้าถึงเขาได้เร็วหรือช่วยเขาได้เร็ว
นี่พี่จ๋าอุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่จิตอาสาเนี่ยได้นำมามอบให้แล้วเอาไปแจกตามจุดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ของมีอะไรยังไงบ้างอะพี่
ก็จะมีอย่างที่เราเห็นในถุงอะค่ะบะหมี่อาหารแห้งอะไรที่เขาเก็บไว้ทานได้ไม่เกิน7วัน
ซึ่งว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ที่จะต้องใช้นะครับ นี่คือรถที่จะเอาไป ส่งของถุงปันสุขอะฮะ
ใช่แล้วเราเรียกเขาว่าอาสาบองโก้
อาสาบองโก้ เป้สวัสดีครับ สู้ๆนะพี่
ครับผม
ครับข้าวอะไรยังครับ กินข้าวแล้ววันนี้มีข้าวอะไรนี่วันนี้มี
เรื่องการแบ่งปันอะเราทำได้หมด เพียงแค่คุณแบ่งปันคุณมีใจที่จะทำคุณทำได้ บางทีแค่น้ำเย็นๆขวดเดียวอะมันเป็นกำลังใจให้เขาจริงๆ
ในยุคโควิดเนี่ยเราจะให้กำลังใจยังไง ในเมื่อคุณยังมีลมหายใจมันก็ต้องดิ้นไปต่อ ทุกคนก็พยายามที่จะให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่อะค่ะ
ขอขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะคะ ทั้งที่มอบเงินให้เรามาทำแล้วก็ทั้งที่มาช่วย ขอบคุณมากๆเลยที่มองเห็นคนเท่ากัน มีหลายคนที่ถามว่าคุณออกมาแล้วเนี่ยคุณไม่กลัวเหรอ คำตอบที่เราให้เขาเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ว่า ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ